สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ Toyota Soluna นะคะ รถยนต์ปี เก้าแปด นะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน เครื่องยนต์ ห้า เอ เดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ รถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัย power ค่ะ ภายในนะคะ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ สวยสะอาดนะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ ขึ้นลงคู่หน้านะคะ แอร์เย็นฉ่ำๆค่ะ กุญแจรีโมทนะคะ มีกุญแจรีโมทกันขโมยด้วยนะคะทุกท่าน คุ้มๆนะคะ ราคานี้เกียร์ออโต้นะคะ เครื่อง ห้า เอ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แม็กขอบ สิบห้า สวยๆนะคะ ไฟหน้า แอล อี ดี ค่ะ สีสดใสนะคะทุกท่าน สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้ยินไม่ผิดนะคะ Toyota Soluna เครื่อง ห้า เอ เดิมๆนะคะ ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ เกียร์ออโต้ พวงมาลัย power นะคะ สวยๆ คุ้มๆ พร้อมจบเลยนะคะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น พาเราเที่ยวได้ทั่วไทยจริงๆนะคะ รถยนต์รุ่นนี้นะคะ ท่านใดสนใจติดต่อไปดูรถนะคะ ทดลองขับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เน้นโทรไปที่เบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ